สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศงาน Open House ในศูนย์ภาษาลีกของเรานะคะที่จะเปิดสอบ IELTS อย่างเป็นทางการค่ะ ตอนนี้น้องๆก็กำลังมาลงทะเบียนกันนะคะ บรรยากาศคึกคักมากเลย บรรยากาศรอบๆภายในงานของเรานะคะ วันนี้มีพี่ๆจากทางทีมงาน IDP นะคะ มาให้ความรู้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ใครที่สนใจการสอบแบบIELTS แบบคอมพิวเตอร์นะคะ อยากจะได้ความรู้อยาก มีข้อสงสัยอะไรต่างๆ สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะ
จะมีทั้ง session สัมมนานะคะในการเป็นอาจารย์ให้เทคนิคในการทำข้อสอบว่าทำยังไงถึงจะได้คะแนนส่วนนี้ส่วนนี้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีให้ทดลองสอบจริงแบบคอมพิวเตอร์
ถ้าไม่ได้สอนมันเป็นอะไรคะจะต้องทดลอง
ก็ถ้าได้มาแล้วก็อยากให้
ตอนนี้พี่แนนกำลังให้ความรู้เกี่ยวกับ การสอบ IELTS กับน้องๆนะคะ
โอเคมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย มันลดได้ไหม
สวัสดีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการ test เราได้รู้ด้วยว่าตอนที่เราไปสอบจริงแล้วเราจะต้องทำยังไงอาจจะไม่เป็นปัญหา ก็สามารถเข้าได้ทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วง
แล้วก็ถ้าเป็นคำที่เห็นว่ามีคำศัพท์ให้ด้วย
อ๋อ เป็น e-vocab ของทาง IDP เขาจะส่งให้ค่ะเขาจะส่งให้ในอีเมล ของทุกๆคนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แล้วก็จะส่งให้เลย ค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเซตหนึ่งออกมาแล้วพร้อมเดี๋ยวพี่จะมาเรียกนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ <laughs> เดินทางมาไกลไหมมาจากที่ไหนกันคะ
มาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่
โอ้สุรินทร์ น้องมาจากสุรินทร์อันนี้มาด้วยกันทั้งหมดเลยไหมคะ โอ้โหเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อจอยค่ะ
ชื่อน้องจอย
ชื่อเอค่ะ
น้องเอ๋นะคะ
ชื่อน้องฟางค่ะ
น้องฟางค่ะ เราเคยสอบ IELTS กันไหม
ยังไม่เคยเลยค่ะ
น้องยังไม่เคยนะคะ อ๋อน้องมาดูงานใช้ผลสอบ IELTS ไปยื่นทำอะไรคะ
อ๋อคู่ขึ้นถิ่นค่ะ
อ๋อครูพื้นถิ่น ทางศูนย์หลีดภาษาของเรานะคะก็รับน้อง เปิดคอร์ส IELTS ครูคุณถิ่นนะคะน้องก็มาร่วมงานกัน น่ารักมากๆเลย เดินทางมายังไงคะ
ขึ้นรถทัวร์มาค่ะ
โอ้รถทัวร์มาแล้วค้างไหม
มาค้างห้องเพื่อนหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้วก็เดินทางมาที่นี่
โอเค ค่ะ อ๋อก็คือเป็นเพื่อนกันทั้งหมดเลย
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ